สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลับมาเจอกันแล้วกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงนะคะผลิตภัณฑ์นะคะที่ช่วยในเรื่องของการดูแลผิวนะคะ ในวันที่เป็นสิวนั่นเองค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่จะมาพูดถึงในวันนี้นะคะ ก็คือน้องคนนี้เลย เป็น Clearnose นั่นเองนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์นะคะโฟมล้างหน้านั่นเองนะทุกคนจะบอกว่าตัวนี้คือใช้เราชอบมากๆนะคะ เพราะว่าช่วยได้เยอะเลยนะคะ ในวันที่ก้อยเนี่ยเป็นสิวนะคะ แล้วก็ผิวอ่อนแอนะคะ ไม่เพียงแต่แค่ในเรื่องของวันเป็นสิวผิวอ่อนแอเท่านั้นนะคะ ใครที่มีปัญหาในเรื่องของผิวแพ้ง่ายนะคะ ก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะคะเนาะตัวนี้คือแบบเป็นอะไรที่แบบรู้สึกว่าใช้แล้วประทับใจมากเลยนะคะ จนที่เราเนี่ยเลือกที่จะต้องมาบอกต่อเพื่อนๆกันเลยทีเดียวนั่นเองนะคะเนาะสำหรับตัวนี้นะคะปริมาณสุทธิอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะทุกคน แต่ตัวนี้นะคะเขามีแบบซองนะคะ ขายในเซเว่นด้วยนั่นเองนะคะเนาะก็สามารถที่จะไปเลือกซื้อเลือกหากันได้นะคะ ตามแต่ที่ทุกคนต้องการนะคะว่าเฮ้ยถ้าเราอยากจะลองแบบไซส์เล็กก่อนก็สามารถที่จะไปเลือกซื้อเลือกหากันในเซเว่นได้ก่อนนะคะเพราะว่าเป็นแบบซองเนาะแต่ถ้าใครใช้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอินชอบดีอะไรเงี้ยก็แนะนำว่าให้ซื้อเป็นหลอดใหญ่นะคะเนาะมีขายที่วัตสันนะคะ หรือว่าออนไลน์ก็มีนะทุกคนให้พิมพ์ไปที่แบบ Lazada หรือว่า Shopee อะไรแบบนี้นะคะเนาะก็ชอบใช้ตัวนี้มากนะคะ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคือมีปัญหาในเรื่องของสิวเนี่ยหนักหน่วงมากค่ะทุกคนขาจะบอกว่าสิวขึ้นค่อนข้างที่จะแบบเยอะมากๆเดี๋ยวจะแปะรูปไว้ให้ดูเลยนะคะ ว่าสิวเนี่ยมันขึ้นเยอะจริงๆแล้วไม่เคยสิวขึ้นแบบเยอะขนาดนี้มาก่อนนะทุกคนนะคะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยก้อยเองเนี่ยก็จะเป็นสิวก็แบบเม็ดสองเม็ดอะไรแบบนี้เท่านั้นเนาะแต่ทีนี้คือขึ้นเยอะมากแล้วขึ้นแค่บริเวณเดียวกันก็คือบริเวณปากตรงนี้เท่านั้นนะคะเนาะเดี๋ยวจะแปะภาพให้ดูนะอย่างที่บอกนะคะ ส่วนตัวนี้เนี่ยจะเนื้อเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวไปดูกันก่อนนะคะ ขั้นตอนการใช้นั่นเองค่ะ ไปดูกันเลย ค่ะวันนี้นะคะก็ก็จะมาล้างหน้านะคะด้วยตัวนี้เลยค่ะเป็นของ Clearnose นั่นเองนะคะเนาะสำหรับตัวนี้เนี่ยเขาเป็นโฟมล้างหน้านะคะสูตรอ่อนโยนนะคะเหมาะกับคนที่เป็นสิวหรือว่าผิวแพ้ง่ายนั่นเองนะคะก็ก็ลูบหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เนี่ยก็จะให้ดูนะคะ เจ้าตัวที่เป็นนะคะนี่เลย เนื้อผลิตภัณฑ์ของเขานั่นเองนะคะ ก็จะใช้ไม่เยอะนะคะ ประมาณนี้ก็พอแล้วนะคะเนาะก็นี่เนื้อเป็นแบบนี้ เห็นไหมเนื้อค่อนข้างที่จะมีความเข้มข้นเนาะเขาเป็นโฟมล้างหน้าที่ดีมากๆนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเนาะก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยก็มาดูการล้างกันเลยดีกว่านะคะ พร้อมกับการอธิบายไปด้วยนั่นเองค่ะ
สำหรับตัวนี้นะคะเขาชื่อว่า Clearnose นะคะ Acne Care Solution Cleanser นะคะ เป็นเจลโฟมล้างหน้าสิวนะคะ สูตรอ่อนโยนสูงนะคะสำหรับผิวแพ้ง่ายและเป็นสิวง่าย ล้างสะอาดล้ำลึกนะคะ ช่วยรักษาสมดุลผิวตามธรรมชาติ ในระดับที่เหมาะสมเตรียมพร้อมสู่ผิวการบำรุงนะคะ ในขั้นตอนต่อไป ตัวนี้นะคะเขาบอกว่าช่วยในเรื่องของการควบคุมความมันด้วยนะคะ โดยที่ไม่ทำให้ผิวเนี่ยแห้งตึง และต่อมานะคะยังอ่อนโยนสูงใช้ได้ดีแม้ผิวบอบบางแพ้ง่าย แล้วก็เป็นสิวง่ายด้วยนั่นเองนะคะ ลดรอยดำรอยแดงจากสิวปรับผิวให้ขาวกระจ่างใสเรียบเนียนนะคะ ช่วยในเรื่องของการกระชับรูขุมขนได้ด้วยค่ะทุกคนค่ะ ป้องกันการเกิดสิวใหม่นะคะ ลดสิวอุดตันพร้อมช่วยลดปัญหาสิวให้ยุบตัวลง เสริมประสิทธิภาพการรักษาสิวนะคะ สามารถใช้ร่วมกับยาสิวได้นะคะ หรือว่ายาแต้มสิวอะไรประมาณนั้นเนาะ ข้อสุดท้ายนะคะคือสามารถใช้นะคะในเรื่องของการล้างกันแดดได้ด้วยนะทุกคนปราศจากสารระคายเคืองนะคะทั้งเจ็ดชนิดด้วยกันคือไม่มีน้ำหอมน้ำมันไม่มีพาราเบนไม่มีสีไม่มีสารสบู่ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีสารลดแรงตึงผิวนั่นเองนะคะก็คือ เอส แอล เอส นั่นเองนะคะเนาะตัวนี้นะคะเวลาล้างเนี่ยอาจจะแบบเหมือนล้างออกยากนิดนึงนะแต่จริงๆแล้วก็คือล้างได้แบบสะอาดหมดจดนะคะเนาะ แต่เป็นอะไรที่แบบทำให้ผิวลื่นมากและยังคงมีความชุ่มชื้นมากนั่นเองค่ะทุกคนค่ะ
ก็ล้างหน้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็เช็ดหน้าแห้งแล้วด้วยนั่นเองนะคะสภาพผิวก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนคือสภาพผิวตอนนี้นะจะต้องบอกกันก่อนนะคะว่าค่อนข้างที่จะดีขึ้นกว่าเดิมบ้างแล้วนั่นเองนะคะเนาะเดี๋ยวจะแปะภาพไว้ให้ดูนะคะว่าก่อนที่จะกลับมาหน้าแบบนี้ได้เนี่ยคือจะบอกว่าหนักหน่วงมากๆเลยนั่นเองนะคะเพราะว่าสิวนี่คือค่อนข้างที่จะบุกหนักมากนะคะเนาะซึ่งจะบอกว่าครั้งนี้นะคะเป็นสิวที่แบบหนักหน่วงมากที่สุดเลยนะคะเท่าที่เป็นมานะคะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยตัวก็เองที่เป็นสิวเนี่ยก็คือจะเป็นแบบแก้มบ้างนะคะหน้าผากบ้างหรือว่าใต้คางบ้างก็คือแต่ละจุดเนี่ยก็คือจะไม่ได้มีความแบบติดกันเป็นปื้นประมาณนั้นเนาะแต่คราวนี้คือเป็นทั้งสิวอักเสบสิวไม่มีหัวนะคะพร้อมกับขึ้นพร้อมกันนะคะบริเวณตรงนี้นะคะ สามสี่ เม็ดแบบติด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 กันเลยคือทำให้เราแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่โอเคคือผิวนะค่อนข้างที่จะมีความพังแต่แต่แต่บริเวณอื่นไม่มีเลยค่ะทุกคนค่ะไม่ว่าจะเป็นหน้าผากหรือว่าแก้มนะคะคือไม่มีสิวอุดตันไม่มีสิวอักเสบขึ้นเลยมีแต่พวกแบบสิวผดหรือว่าสิวเสี้ยนอะไรพวกนี้มากกว่าเนาะแต่ในเรื่องแบบสิวอักเสบอะคือขึ้นแบบรอบบริเวณปากเลยนะคะก็แบบแอบงงเฮ้ยเพราะอะไรหรืออาจจะเป็นเพราะว่าเราใส่แมสหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าแต่แบบมันปะทุขึ้นแบบหนักหน่วงมากทุกคนค่ะก็ก็เลยนะคะเลือกที่จะใช้นะคะผลิตภัณฑ์ที่รู้สึกเฮ้ยน่าจะอ่อนโยนกับผิวมากที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเลือกนะคะเป็นโฟมล้างหน้านะคะของ Clearnose นั่นเองนะคะเพราะว่าค่อนข้างที่จะมีความนะคะอ่อนโยนนะคะแล้วก็ เหมาะกับคนที่มีปัญหาในเรื่องของผิวแพ้ง่ายด้วยนั่นเองนะคะเหมาะกับคนที่เป็นสิวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลือกใช้แล้วพอใช้นะคะสิวก็คือแบบมีความหายแล้วก็ไม่ทิ้งแบบพวกรอยดำรอยแดงไว้ด้วยนะค่อนข้างที่จะแบบว่ามีความจางเลยนะคะดูนะ เห็นไหมดีมากๆเลยนะคะตัวนี้คือชอบเลยนั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวยังไงแล้วเนี่ยเขาต้องไปแต่งหน้าแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวกลับมานั่งเมามอยกันค่ะ
มันก็ได้เห็นกันไปแล้วนะคะสำหรับนะคะเนื้อผลิตภัณฑ์นั่นเองนะคะเนาะก็จะมาพูดให้ฟังนะคะว่าเฮ้ยทำไมใช้ตัวนี้แล้วถึงชอบถึงใช่แล้วก็อยากจะมาพูดถึงนั่นเองนะคะเนาะสำหรับตัวนี้นะคะก้อยได้มาลองใช้นะคะในวันที่รู้สึกว่าเฮ้ยผิวมันแย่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 มากจริงๆเลยนั่นเองนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่ก้อยจะได้ตัวนี้มาประมาณสัก สามถึงสี่ วันเนี่ยหน้าก้อยมีความแบบระบมมากทุกคนค่ะจะบอกว่าสิวมันขึ้นแบบหนักหน่วงนะจนรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วฉันต้องทำอะไรกับผิวสักอย่างนึงแล้วก็ก็ระดมนะคะสกินแคร์ที่ก้อยมีอยู่นะเอาที่แบบในคลังเรามีอยู่อะที่เกี่ยวกับเรื่องสิวอะคือมาใช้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 คือเช้ากับวันเย็นเช้าวันเย็นคือสามเวลาเลยนะทุกคนแต่ก็ไม่ยุบไม่หายแล้วก็เฮ้ยมีความสงสัยว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรไหมยังไงหรือเปล่าเงี้ย ก็เลยตัดสินใจที่จะหยิบเจ้าตัวนี้นะคะขึ้นมาใช้
เลยเริ่มที่จะดูแลตัวเองตั้งแต่เรื่องของการล้างหน้าดูแลผิวเลยนั่นเองนะคะเนาะพอหยิบขึ้นมาใช้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยผิวมันก็ยังแบบปกติอยู่ในช่วงวันสองวันแรกนะคะพอว่าวันที่สามที่สี่เนี่ยสิวเริ่มยุบทุกคนความอักเสบก็เริ่มลดลงนะคะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยหรือเพราะว่าเราใช้ตัวนี้อ่ะเพราะว่า สามสี่ วันที่ผ่านมาเราใช้สกินแคร์เยอะแยะมากมายแต่สกินแคร์เหล่านั้นที่ยังคงเหลืออยู่ใน store น่ะก็คือแบบไม่โอเค ช่วยไม่ได้อะไรแบบนี้นะคะเนาะจนมาเจอตัวเนี้ยคุณรู้สึกว่าเออก็โอเคนะพอใช้วันที่สามปุ๊บสิวเริ่มยุบเริ่มยุบเริ่มลดอาการระคายเคืองหรือว่าอาการระบมลงก็เลยตัดสินใจที่จะใช้แบบต่อเนื่องนะคะเนาะมาแบบเรื่อยๆก็เนี่ยอย่างที่เห็นเลยก็คือแบบหายนะคะพร้อมกับค่อนข้างที่จะช่วยในเรื่องของการแบบลดพวกลงแบบจุดด่างดำรอยดำรอยแดงลงไปด้วยนั่นเองนะคะก็เลยอยากจะมาแนะนำอยากมารีวิวบอกต่อเนาะขั้นตอนการใช้อย่างที่เห็นเลยนะคะไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายแค่บีบใส่ฝ่ามือแล้วก็ขยี้จนกว่าจะเกิดฟองนะคะแล้วก็ล้างหน้าได้เลยนั่นเองนะคะแนะนำนะคะว่าควรที่จะขยี้ที่ฝ่ามือก่อนนะคะทุกคนค่ะไม่ควรที่จะเทใส่ฝ่ามือแล้วมาลูบที่หน้าเลยนะคะเพราะอาจจะทำให้เกิดริ้วรอยก่อนวัยอันควรแล้วอีกหนึ่งอย่างนะที่ก้อยชอบมากๆอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเช่นกันก้อยมองว่าตัวเนี้ยคือไม่ว่าจะเป็นผิวธรรมดาผิวแห้งผิวมันสามารถใช้ได้นะคะเนาะเพราะอะไรเพราะว่าตัวนี้มีความชุ่มชื้นให้กับผิวนะทุกคนก้อยมองว่า โฟมล้างหน้าหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเรื่องล้างหน้าทุกตัวถ้ามีความชุ่มชื้นอะผิวดีทางนั้นเลยอะก็คิดอย่างนี้นะคะเพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าไปเจอโฟมล้างหน้าที่มันล้างเสร็จแล้วทำให้ผิวแห้งนะก้อยมองว่าอาจจะทำให้เกิดริ้วรอยนะคะก่อนวัยอันควรถูกไหมเพราะว่าผิวเรามันแห้งแล้วเรายิ่งไปเสียสีเสียสีมากๆเข้ามันจะทำให้เกิดพวกริ้วรอยตามมานั่นเองนะคะเนาะส่วนในเรื่องของตัวนี้เขาทำให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้นนะคะเพราะอะไรทำไมถึงรู้ก็เพราะว่าเวลาที่เราล้างเนี่ยเห็นตั้งแต่ครั้งแรกเลยทุกคนค่ะเพราะเวลาที่ก้อยล้างไปเนี่ยหน้ามันจะมีความแบบลื่นลื่นปื๊ดเลยนะคือลื่นมากๆมากๆจนจนตัวเราเองอะคิดว่าเฮ้ย ฉันล้างผลิตภัณฑ์ออกหมดจากบนใบหน้าหรือยังเนี่ยคือผลิตภัณฑ์มันหลุดออกไปจากหน้าฉันหมดหรือยังเพราะว่ามันลื่นอยู่นะทุกคนคือใช้แล้วทำให้ผิวลื่นและมีความชุ่มชื้นมากๆเลยนั่นเองนะคะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือก็มีความคิดที่ว่าถ้าผิวมันนุ่มมันชุ่มชื้นมันลื่นอ่ะมันจะทำให้เราเนี่ยลดอัตราการเกิดริ้วรอยก่อนวัยอันควรนะคะไม่เกิดการเสียดสีด้วยนั่นเองนะคะเนาะก็จะเป็นประมาณนั้นแหละ ก็เลยใช้มาแบบเรื่อยๆนะตัวนี้ก็คือปริมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เนี่ยใช้ได้นานมากๆแต่ถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยฉันยังไม่อยากเชื่อในสิ่งที่เขาพูดอะฉันอยากจะแบบลองใช้ก่อนอะไรอย่างนี้นะคะด้วยราคาเบาๆก็ไปสอยกันได้นะคะที่เซเว่นนั่นเองนะคะมีขายนะแบบซองนะคะก็เพื่อที่ให้เราเนี่ยจะได้ทำการทดลองใช้ก่อนนะคะว่าเฮ้ยเราชอบไหมผิวเราอินหรือเปล่านะคะเนาะถ้าชอบเนี่ยก็ค่อยไป up size นะคะเป็นไซส์ใหญ่นั่นเองค่ะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะอ่ะก็ยังอยากจะเมาท์มอยกับเพื่อนๆอยู่นะคะจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ได้ทำการอัดคลิปเมาท์มอยเนาะแต่คลิปของเรามันไม่สำเร็จทุกคนค่ะมันก็แบบไปไม่รอดนะคะอยู่ช่วงหนึ่งเลยนั่นเองนะคะเนาะก็เลยจะมาเมาท์มอยกันนะคะในคลิปวิดีโอนี้นะคะเนาะช่วงนี้เนี่ยก็ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะทุกคนบวกกับการที่เราเนี่ยไม่ได้ช็อปออนไลน์เลยนั่นเองนะคะช่วงนี้ก็คือแบบอยู่บ้านนะคะแล้วก็อยู่แบบเฉยๆเรื่อยๆไปเปื่อยๆนะคะแต่ที่เพิ่มมาก็คือกิจกรรมที่ ออกกำลังกายนะคะน้องก็ก็ชอบเต้นแอโรบิกนะก็คือทำการให้ตัวเองมีระเบียบวินัยในการออกกำลังกายช่วงนี้ก็เลือกที่จะเต้นแอโรบิกนะคะหรือว่าออกกำลังกายเนี่ยมาประมาณได้เกือบอาทิตย์แล้วนะคะทุกคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยร่างกายมันโอเคคือหนามันดูแบบกระฉับกระเฉงนะคะแล้วก็รู้สึกว่าตัวมันเบาหวิวมากขึ้นนะเบาหวิวนะคะไม่ใช่เบาหวานนะทุกคนเออก็เป็นประมาณนั้นนะคะแล้วก็พยายามที่จะลดแบบพวกของมันของทอดอะไรแบบนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่ใช่อะไรเลยนะทุกคนเพราะว่าเดือนหน้านะคะจะมีนัดกับคุณหมอนั่นเองนะคะน้องพอเจอหมอที่ไรหมอก็พูดว่าทุกทีเลยอะทุกคนว่าน้ำหนักมันขึ้นน้ำหนักมันขึ้นน้ำหนักเธอขึ้นเธอต้องลดเธอต้องลดนะคะเนาะก็จะเป็นเหตุนะคะเนาะก็เลยรู้สึกว่าเออแอโรบิกละกันนะคะวันละยี่สิบนาทีนะคะเพื่อเรียกเหงื่อถ้าใครติดตามแบบพวก Facebook Page ของก้อยก็จะเห็นนะคะก็จะลงนะคะเป็นสตอรี่บ้างอะไรบ้างนะคะว่าเฮ้ยช่วงนี้ก็คือแบบมีการออกกำลังกายนู่นนี่นั่นนะคะพยายามที่จะ ดูแลหันกลับมาใส่ใจสุขภาพตัวเองนะคะเพราะว่าคุณหมอบอกว่าถ้าเราน้ำหนักอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะคะเกณฑ์มาตรฐานอะไรแบบนี้เนาะก็จะทำให้ทุกอย่างในร่างกายของเรามันดีด้วยนั่นเองนะคะก็พยายามอยู่นะคะทุกคนคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเนาะก็อาจจะแบบ อัปเดตส่วนใหญ่ก็อาจจะผ่านทางแบบ Facebook Page นะคะเนาะก็วันนั้นก็มีการแบบไลฟ์ผ่านทาง Facebook Page ไปด้วยนั่นเองนะคะเนาะใครที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ค่อยสะดวกมาดูทาง YouTube ก็ไปดูทาง Facebook Page ก็ได้หรือถ้าใครสะดวกทางนี้ก็มาทางนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าทาง YouTube เนี่ยต่อให้มันผ่านไปนานแค่ไหนมันก็ยังอยู่นะทุกคนแต่ถ้าว่าอย่าง Facebook Page เนี่ยถ้ามันผ่านไปนานแล้วเนี่ยมันอาจจะต้องเลื่อนหาไกลนิดนึงนะคะอะไรประมาณนั้นเนาะแต่ก็อยากให้ทุกคนนะคะเข้ามาร่วมเมาท์มอยกันนะคะทางสองช่องทางเลยนั่นเองจ้าอ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะทุกคนช่วงนี้ก็จะแบบเน้นเกล้าผมเป็นพิเศษนะคะจริงๆก็ไม่เกล้านะใช้แบบกิ๊บหนีบเอาจะบอกว่าช่วงนี้คือพบเจอปัญหาหลักๆเลยก็คือแบบ ผมร่วงหนักมากหนักมากๆมากๆเลยทุกคนค่ะเพราะว่าขนาดแชมพูหรือว่ายาสระผมที่เราใช้อยู่ประจำอะ ก็ยังช่วยไม่ได้นะทุกคนก็ไม่รู้เกิดจากอะไรหรืออาจจะแบบผมเรายาวเกินไปมันชอบแบบเป็นสังกะตังนู่นนี่นั่นนะก้อยก็เลยมองว่าเฮ้ยอยากตัดผมแต่ตัดผมในที่นี้ร้านตัดผมไม่เปิดค่ะทุกคนค่ะก็ก็อยู่ในสิบสามจังหวัดตัวแดงนะคะก็รู้สึกว่าเออไม่เปิดก็คือต้องอดทนรอต่อไปก็คือเลิกใช้ยางซึ่งถ้าใครติดตามกันมาเนี่ยก็จะรู้นะว่าก้อยชอบใช้ยางอารมณ์แบบ มัดถุงกับข้าวเนาะมามัดผมตัวเองแล้วพอแบบดึงออกทีก็แบบมาเลยจ้ามาเป็นขยุ่มเลยนะคะสามารถไปล้างชามได้เลยอ้าวไม่ใช่ฝอยขัดหม้อนะจ๊ะเออก็จะบอกว่าช่วงนี้ก็คือใช้กิ๊บหนีบเอานะคะเพื่อลดอัตราการขาดหลุดร่วงของเส้นผมนะคะชั่วโมงนี้ก็คือต้องแบบ ยืนหนึ่งแล้วนะคะในเรื่องของการดูแลตัวเองนะคะเพราะว่าเรามีเวลาอยู่บ้านเนี่ยก็ต้องดูแลตัวเองกันวนไปนะคะทุกคนค่ะเนาะอ่ะถ้าใครมีอะไรเมาท์มอยกันนะคะก็เมาท์มอยกันมาได้นะคะที่ช่องด้านล่างนั่นเองค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าใครชอบนะคะก็อย่าลืมคลิกไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะตอนนี้นะคะก็คิดอยู่ว่าเฮ้ยเราจะเอาเมนูอะไรต่อไปนะคะมาทำให้เพื่อนๆได้ดูกันดีนะคะเนาะก็เป็นการฝึกฝนตัวเองไปในตัวด้วยนะคะกำลังนั่งคิดก็อย่างที่เห็นนะคะว่าก้อยเนี่ยทำเป็นนะคะคาโบนาร่าไปแล้วนะคะแต่มันก็ fail นะทุกคนเนื่องจากว่าตอนมาก็คือแบบมีความหิวไงพอเส้นมาส่งก็คือหิวอะก็คือแบบเฮ้ยแค่นี้ก็คงแบบไม่อิ่มหรอกก็เลยแบบทำเต็มที่เลยนะคะพอทำเต็มที่แล้วผลที่ได้คืออย่างที่เห็นเลยนะคะก็คือ fail นั่นเองนะคะเนาะเอออะ ก็ถ้าใครอยากติดตามกันนะคะ ก็ไปติดตามกันได้นะคะ ทาง Facebook Page นะคะ หรือว่า Instagram ก็เช่นกันนะคะ ชื่อเดียวกับ YouTube เลยสไตล์ก้อย Channel นั่นเองนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปติดตามกันเยอะๆนะคะ หรือว่ามาร่วมกันนะคะ เมาส์มอยประสบการณ์สไตล์ฉบับเพื่อนสาวนั่นเองนะคะ ไม่จำเป็นเฉพาะแค่เพื่อนสาวเท่านั้นนะคะ ผู้ชายก็เข้ามาพูดคุยกันได้เนาะ เพราะว่าก้อยมองว่าผลิตภัณฑ์ทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสกินแคร์เมคอัพอะไรแบบเนี้ย ผู้ชายก็ใช้ได้เช่นกันนะเมคอัพในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าให้ทาปากโน่นนี่นั่นอ่ะผู้ชายบางคนทาปากก็มีนะเธออ่ะมีเช่นกันนะคะน้องก็นั่นแหละสามารถเข้ามาเป็นเพื่อนกันนะคะ หรือว่าเมามอยกันได้นั่นเองนะคะเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปวิดีโอนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย